อย่างข้อ2เนี่ยมันก็จะมี x อยู่2ตำแหน่ง ซึ่ง x 2ตำแหน่งนั้นอยู่ซีข้างหน้าหรืออยู่ฝั่งเดียวกันดีอยู่แล้ว เราจะมาดูงี้ ข้างหน้า มันมีใครคิดด้วยกันได้ถูกปะ ก็คือ 3x กับ x เนี่ยมันคิดด้วยกันได้เพราะมันเป็นกลุ่ม x เหมือนกันมันรวมกันได้รวมกันไปก่อน พอรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะหน้าตาคุ้นมากเลย กลุ่มของ x จะรวมกันต้องทำยังไง เอาตัวเลขข้างหน้าก่อนมาคิด ก็คือ3กับ1 3กับ1ทำอะไรกัน บวกกันบวกกันก็จะกลายเป็น4แล้วมันเป็นกลุ่มของ x ก็ตามด้วย x แล้วที่เหลือก็เขียนเหมือนเดิมเขานะ นี่หน้าตาเหมือนเดิมแหละ เราจะทำให้หน้าตามันคุ้นที่สุด ซึ่งพอเรารวม 3x กับ x รวมกันจะกลายเป็น 4x ที่หน้าตาธรรมดาแล้ว พอหน้าตาเหมือนกับที่เราเคยทำมาเราก็จะใช้วิธีเดิมนะโอเคก็คือ 4x บวก29ถามออม ครูต้องเติมอะไรเอ่ย
-29
ใช้วิธีเดิมนะก็คือลบ29ทั้งสองฝั่ง แล้วบวก29ลบ29ก็จะหายไปถูกไหม ก็ข้างหน้าก็จะเหลือ 4x ข้างหลังเราก็คิดเลขออกมาเป็นลบ12ข้างหน้า ทำอะไรได้ทำไปข้างหลังก็แยกคิดเอาแล้วก็พอแยกคิดเอาเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มาดูแล้ว x อยู่กับ4ติดกันก็คือคูณ4อยากให้4หายก็หาร4ทั้งสองฝั่งแล้วเราก็คิดเลขข้างหน้า4กับ4ตัดกันกลายเป็น1 1คูณกับ x ก็ได้ x ข้างหลังก็คือลบ3พอเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งมันกลายเป็นหน้าตาคุ้นๆแบบเดิมเลย หลักการก็คือ ยังไม่ต้องนึกถึงอะไรมากอ่ะแยกฝั่ง ข้างหน้า คิดอะไรกันได้ไหมคิดได้ทำข้างหน้าให้มันง่ายที่สุด แล้วมันจะคุ้นๆ